เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดินขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่างสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ ทิ้งทุกอย่างคือ คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของ เรื่องของ ทางโลกโลก โลกภายนอก เหมือนเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยอย่างนั้นนะจ๊ะ ต้องทิ้งทุกอย่างเลย ใจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง ต้องฝึกให้ ติดเป็นอุปนิสัยนะจ๊ะ ฝึกให้คุ้นในการปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง พอถึงวันสำคัญ ที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยเราจะได้ทำเป็น ใจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง แล้วก็ นึกถึงบุญ ทุกบุญที่เราทำผ่านมา โดยเริ่มต้นจากบุญที่ เรานึกได้อย่างง่ายๆแล้วก็นึกทีไรก็ปลื้ม นึกทีไรก็มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจทุกครั้ง แต่ก็ให้ทำซ้ำๆนึกไปเรื่อยๆ ใจจะได้เบิกบานแช่มชื่น สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจจะได้ชุ่มๆนะจ๊ะ เดี๋ยวบุญที่เรานึกแล้วปลื้มก็จะไปดึงดูด บุญต่างๆที่ เราทำผ่านมานะ แต่เราลืมไปแล้วนะ หรือนึกไม่ออก หรือนึกออกแต่ ยังไม่ปลื้ม ในช่วงเวลานั้นนะจ๊ะ บุญแรกนี่แหละจะทำให้ ไปดึงดูดบุญเหล่านั้น มาเชื่อมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นดวงบุญใสๆ ที่จะในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนั้น เป็นดวงบุญใสๆเมื่อ ปีติสุข หล่อเลี้ยงใจเต็มที่นะจ๊ะ มันจะเห็นเป็นภาพขึ้นมา เป็นดวงบุญใสๆ แต่ว่าถ้าหากเรา ยังทำได้แค่ในระดับความคิดก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อายตนะที่ละเอียดมันก็จะไปดึงดูดกันมาอยู่แล้วนะ เนี่ยฝึกอย่างเนี้ยบ่อยๆซ้ำ ใจจะได้ค่อยๆนิ่งๆนุ่มๆใสๆเย็นๆ ต้องค่อยๆนึก ค่อยๆคิดนะจ๊ะ อย่างผ่อนคลาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ใจต้องเย็นเย็น ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ให้ทำใจสบายๆอย่างนี้นะจ๊ะ จะทำให้เรานึกถึง บริกรรมมนิมิตหรือภาพทางใจ ซึ่งเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนี่ยได้ง่าย จะเป็นดวงใสๆ จะเป็นองค์พระใสๆ หรือจะเป็นพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ นึกใหม่ๆ ยังไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร อย่าไปเน้นภาพนะจ๊ะ อย่าไปเค้น นึกเพื่อไม่ให้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเท่านั้นแหละ คือเปลี่ยนเรื่องคิด มันนึกคิด เรื่องที่จะทำให้ใจเราบริสุทธิ์สูงส่ง เพราะฉะนั้นใหม่ๆก็ จะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่า มีสิ่งที่เราคิดนั้นอยู่ในกลางกาย หรือกลางท้องของเรานะจ๊ะ เช่นรู้สึกว่าเป็นดวงกลมๆบ้าง รู้สึกว่ามีองค์พระ อยู่ในกลางท้องบ้าง หรือรู้สึกว่ามี พระเดชพระคุณหลวงปู่ นั่งสมาธิ กลางท้องของเราบ้าง แค่ว่ามีความรู้สึกอย่างนี้ได้นี่นะจ๊ะแล้วใจไม่ฟุ้ง แต่ก็เราทำความสำเร็จไปแล้ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะจาก จุดตรงนี้นะจ๊ะ จากความรู้สึกว่ามีอยู่นี้แหละ ถ้าเราค่อยๆประคองไปเรื่อยๆ ให้ต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกว่ามีสิ่งเหล่านั้น อยู่กลางกายของเราอย่างต่อเนื่อง อย่างสบายอกสบายใจ ผ่อนคลาย ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวไม่ช้า ใจก็จะค่อยๆละเอียดอ่อน ละมุนละไมไปเอง เราจะประกอบบริกรรมภาวนาช่วยด้วยก็ได้ ภาวนาว่าสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปเท่าที่ใจอยากจะภาวนา จากวะไหนอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆไม่อยากภาวนาเราก็ไม่ต้องภาวนา แล้วก็วางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ พอเราทำใจเย็นๆได้อย่างนี้ ความรู้สึกว่า มีสิ่งที่เรานึกนั้น อยู่กลางท้องของเรา มันก็จะค่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆ ค่อยๆสั่งสม ความชัดเจนเพิ่มขึ้นเอง เมื่อใจเราเย็นๆ จะค่อยๆขึ้นมาเอง หรืออย่างน้อยก็เกิดอารมณ์ที่ โล่งโปร่งเบาสบาย อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน คือเราสามารถ นำใจกลับมาสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ มาวางไว้ในกลางท้องได้ โดยไม่คำนึงถึงลูกในตานะ ตัวนี้ก็เป็นความอัศจรรย์ทีเดียว เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ประกอบความเพียร จะโล่งโปร่งเบาสบาย ความสบายก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเอง ถ้าภาพก็ชัดขึ้นมาเอง แม้ไม่มีภาพความโล่งโปร่งเบาสบาย ก็หนาแน่นเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเราไม่อยากจะเอาใจไปไว้ที่ไหนเลย อยากจะหยุด ใจนิ่งอย่างเดียวนะ ตรงกลาง เพราะว่ามันชุ่มชื่นใจ ใจมันก็จะใสๆเย็นๆแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม ฉันทะก็เริ่มก่อตัว คือความรักในการนั่งสมาธิ จะค่อยๆเกิดขึ้น ถูกสั่งสมขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะนั่งแล้วมันสบาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ได้กังวลว่าจะเห็นและไม่เห็น ถึงตรงนี้เราก็ มีชัยชนะ เกินกว่าครึ่งแล้ว ก็รักษา ความรู้สึกที่ดีนี้ไปเรื่อยๆ ใจก็จะยิ่งชุ่ม แช่อิ่ม อยู่ใน ความปีติสุข อ่อนๆไปก่อน โล่งโปร่งเบาสบาย ไปเรื่อยๆกระทั่งตัวขยาย คือความรู้สึกว่าตัวเรามันโตขึ้น ก็เดิม ขยาย ไม่เป็นมวลแข็งๆเนี่ยแต่เหมือน เป็นคล้ายๆลูกโป่งที่ถูกเป่า ลมเข้าไป แล้วมันขยายออกไปเรื่อยๆ เหมือนมันจุ ด้วยอนุแห่งความสุขความบริสุทธิ์ ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำเฉยๆนะจ๊ะ เฉยๆนั่งยิ้มๆสบายๆนิ่งๆนุ่มๆ จะถึงจุดหนึ่งที่ตัวมันหายไปแล้ว เหมือนเราไม่มีร่างกายเลย คล้ายๆร่างกายกลืนไปกับบรรยากาศ กลืนไปเลย ภายในก็เป็นโพรงโล่ง ความมืดภายในจะถูกขจัดออกไป อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว คือใจยิ่งใส ยิ่งบริสุทธิ์ ความสว่างก็ค่อยๆเกิดขึ้น เหมือนรุ่งอรุณแห่งสันติสุขภายใน ความสว่างเหมือน ยามเช้า ตอนที่ห้าในฤดูร้อนงั้นละ มันจะสว่างขึ้น เอง ทีละเล็กทีละน้อย หน้าที่ของเราคือยังต้อง ทำใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆนานๆ ทำเฉยๆกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ยิ่งเราทำใจนิ่งนุ่มเบาๆนานๆเฉยๆแสงสว่างก็ยิ่งมาเพิ่มขึ้น หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ ความสว่างก็ค่อยๆเกิดขึ้น มาพร้อมกับปีติสุขที่หล่อเลี้ยงใจ กายก็สงบระงับ ใจก็สงบระงับ เราเริ่มรู้สึกว่า เรามีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ด้วยตัวของเราเอง คล้ายๆธาตุแห่ง ความบริสุทธิ์ได้แทรกซึมเข้ามาในใจ และเรายอมรับว่าใจเราเกลี้ยงบริสุทธิ์ แตกต่างจากที่เราเคยเป็น เมื่อความสว่าง ผ่านเข้ามาในใจเรา ใจเราก็ยิ่งใส ยิ่งสะอาด ยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งสูงส่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราอยากจะอยู่กับความสว่างนี้ไปนานๆเป็นนิรันดร์ทีเดียว อยากอยู่นิ่งๆนุ่มๆนานๆ นิ่งนุ่มไปนานๆไปเรื่อยๆ ธาตุแห่งความรู้สึกก็เพิ่มพูนกันไปเรื่อยๆ ความสว่างก็มากเข้า มากเข้า เป็นไปตามขั้นตอน และความสว่างนี่แหละจะทำให้ เกิดการเห็น ภายใน คือใจจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน บางคนก็เคลื่อน เร็วบ้าง บางคนก็ค่อยๆ ไปแบบ smooth อย่างนั้น บางทีก็พรวดพราด แต่ อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้ทำเฉยๆ นิ่งๆ อย่าไปฝืนประสบการณ์ ในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะเจอ สิ่งอัศจรรย์ที่ มีอยู่ภายใน ใจมันจะเคลื่อนเข้าไป หรือหล่นลงไป หรือธาตุแห่งความบริสุทธิ์ภายในดึง และดูดเรา ลงไปข้างใน ถึงตอนนี้จะไปตกใจนะจ๊ะ อย่าไปกลัว ทำเฉยๆ ทำเฉยๆ ใจเป็นกลางกลาง พอถึงจุดถูกส่วนก็วุบ เห็นดวงใสๆลอยขึ้นมาเลย ดวงนี้จะแตกต่างจากดวงที่เรานึกคิดในตอนต้น แม้กลมเหมือนกัน แต่ภาวสภาวะอารมณ์ของเราจะแตกต่าง ความรู้สึกก็แตกต่าง จากกันมากมาย นึกถึงดวงตอนแรกเนี่ยใจเรา มันยังไม่สุข ไม่ทุกข์ แต่พอถึงจุดนี้ใจละเอียดอ่อนแล้วมันวุด ดวงลอยขึ้นมาเลย ตรงนี้แหละสำคัญทีเดียว ต้องฝึกทำให้ได้ ได้แล้วก็ต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำ ที่ภาษาบาลีเขาว่าภาวิตาพาหุลีกตา ทำซ้ำซ้ำ ทำบ่อยๆ ทำเนืองเนือง ทำจนกว่าจะคล่อง ถ้าตรงนี้คล่องแล้วอะไรอะไรก็ง่าย หยุดใจแรกนี่แหละสำคัญมากๆต้องทำให้เป็นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะจ๊ะ เราประคองใจให้นิ่งๆนุ่มๆ ไปเรื่อยๆ สำหรับผู้ที่มาใหม่ ส่วนพวกที่มาเป็นประจำอยู่แล้วก็ ทำซ้ำๆในสิ่งที่ ตัวเขาถึงนะจ๊ะ แล้วถึงดวงถึงกายถึงองค์พระแล้วก็ นิ่งนุ่มเบาสบาย ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ทำจนกว่าจะคล่องจะชำนาญ และเดี๋ยวเราจะได้ศึกษาเรียนรู้กันต่อไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ